มาถึงช่วงข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 26 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 25 ความว่า เวลานั้น คนหนึ่งในบรรดาอัครสาวก12 คนชื่อยูดาสอิสคาริโอส ไปพบหัวหน้าสมณะ ถามว่า ถ้าข้าพเจ้ามอบเขาให้ท่าน ท่านจะให้อะไรแก่ข้าพเจ้า บรรดาหัวหน้าสมณะจ่ายเงิน30 เหรียญให้แก่ยูดาส ตั้งแต่นั้นมายูดาสก็หาโอกาสที่จะมอบพระองค์ วันแรกของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ บรรดาศิษย์เข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า พระองค์มีพระประสงค์ให้เราจัดเตรียมการเลี้ยงปัสกาที่ไหน พระองค์ตรัสว่า จงเข้าไปในกรุง ไปพบชายคนหนึ่ง บอกเขาว่า พระอาจารย์บอกว่าเวลากำหนดของเราใกล้เข้ามาแล้ว เราจะกินปัสกากับศิษย์ของเราที่บ้านของท่าน บรรดาศิษย์ ก็กระทำตามที่พระเยซูเจ้าทรงบัญชา และจัดเตรียมปัสกา ครั้นถึงเวลาค่ำ พระองค์ประทับร่วมโต๊ะกับศิษย์ทั้ง12 คน ขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารพร้อมกับพระเยซูเจ้าอยู่นั้น พระองค์ตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนหนึ่งในที่นี้จะทรยศต่อเรา บรรดาอัครสาวกรู้สึกสลดใจและทูลถามพระองค์ทีละคนว่า เป็นข้าพเจ้าหรือพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสตอบว่า คนที่จิ้มอาหารในชามเดียวกันกับเรานี่แหละจะทรยศต่อเรา บุตรแห่งมนุษย์จะจากไปตามที่มีเขียนเกี่ยวกับพระองค์ในพระคัมภีร์ วิบัติจงเกิดแก่คนที่ทรยศต่อบุตรแห่งมนุษย์ ถ้าเขาไม่ได้เกิดมาก็จะดีกว่า ยูดาสผู้ทรยศต่อพระองค์ทูลถามว่า เป็นข้าพเจ้าหรือพระอาจารย์ พระองค์ตรัสตอบว่า ใช่แล้ว คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ทำให้เรานึกภาพย้อนไปถึงสมัยของพระเยซูเจ้ายุคนั้น อาหารบางอย่าง ทุกคน รับประทานจากถ้วยใบเดียวกันครับ โดยทุกคน จุ่มลงในถ้วยใบนั้น วันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าได้ตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า คนหนึ่ง ในที่นี้จะทรยศต่อเรา คนหนึ่งในกลุ่มอัครสาวกซึ่งเป็นศิษย์ของเรา จะทรยศต่อเรา คำถามจึงมีอยู่ว่า เหตุใดยูดาสจึงต้องการทรยศพระเยซูเจ้า ยูดาสก็เหมือนเหล่าบรรดาอัครสาวกคนอื่นๆในวันนี้ครับ ซึ่งพวกเขาคาดหวัง ว่าพระเยซูเจ้าจะทรงเริ่มการขบฏทางการเมือง และมีชัยต่อพวกโรมัน ยูดาสในฐานะเหรัญญิก ยูดาส ในฐานะผู้ที่ดูแลเรื่องเงินเงินทองทอง ยูดาสก็เหมือนกับคนอื่นๆครับ ถือว่าเขาจะต้องได้ตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลใหม่ของพระเยซูเจ้า แต่เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงได้กล่าวถึงชีวิตนิรันดร ยูดาสก็เปลี่ยนแปลง แนวความคิดของตนเอง ยูดาส ลังเลใจ ที่จะติดตามพระองค์ต่อไปหรือไม่เพราะหากติดตามพระองค์ไปแล้วเขาก็จะไม่ได้อะไร วันนี้ยูดาสผู้ทรยศตัดสินใจที่จะไปหามหาสมณะยูดาสละโมบเงินทอง มุ่งหวังฐานะตำแหน่ง แต่คุณผู้ฟังครับ เขาจะไม่มีวันสมหวัง หากเขายังติดตามพระเยซูเจ้าต่อไป เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ยูดาส ตัดสินใจที่จะทรยศต่อพระเยซูเจ้า เพื่อจะได้มา ซึ่งเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง และได้ความโปรดปรานจาก มหาสมณะหรือผู้นำทางศาสนาในยุคนั้น นี่คือแนวความคิดของคนที่ชื่อว่ายูดาสในยุคนั้น คุณผู้ฟังครับ ความคิดนี้ แน่นอนว่าในปัจจุบันมีหลายท่านที่จะทำใจออกห่างแปลพักต่อคนที่เรารักเคารพนับถือ ต่อพวกพ้องต่อกลุ่มต่อองค์กรของตนเอง ยังคงมีมาถึงยุคปัจจุบันอยู่ ไม่น้อยทีเดียว บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ท่านนักบุญมัทธิวนั้นเป็น ผู้บันทึกเพียงผู้เดียว บันทึกจำนวนเงินที่แน่ชัดซึ่งยูดาสได้รับมาจากการขายพระเยซูเจ้าด้วยเงินเพียง30เหรียญ30เหรียญในครั้งนั้น ราคาเท่ากับทาสคนหนึ่งครับ แต่เดิมที มหาสมณะ ก็วางแผนจะคอยให้เลยเทศกาลปัสกาแล้วจึงจะจับพระเยซูเจ้า แต่ว่าบังเอิญครับประจวบเหมาะ ยูดาสก็วิ่งเข้ามาเสนอเงื่อนไขให้พวกเขาที่ซึ่งพวกเขาคาดไม่ถึง อะไรจะโชคดีต่อพวกเขามากขนาดนั้น พวกเขาจึงลงมือเร็วกว่าที่วางแผนเอาไว้ ในเทศกาลปัสกายุคนั้นฉลองกันในหนึ่งคืนมีงานเลี้ยงอาหารหนึ่งมื้อ แต่เทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ ซึ่งฉลองพร้อมกับเทศกาลปัสกาดำเนินไป1สัปดาห์ ผู้คนก็จะพากันขจัดเชื้อยีสต์ออกจากบ้านของตนจนหมดทางนี้เพื่อเป็นการระลึกถึงการที่บรรพบุรุษได้ทำการอพยพออกจากประเทศอียิปต์ ไม่มีเวลาคอยให้แป้งขนมปังฟูขึ้นเสียก่อน ต้องไป ในเทศกาลนี้มีคนนับพันๆจากทั่วทุกสารทิศแห่งจักรวรรดิโรมันหลงไหลเดินทางสู่กรุงเยรูซาเล็ม วันนี้อาหารมื้อสุดท้ายที่พระเยซูเจ้ารับประทานร่วมกับศิษย์ จึงทำให้เราได้ทราบว่าพระองค์ตรัสว่า คนหนึ่งในที่นี้จะทรยศต่อเรา พระองค์รู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะศิษย์ที่พระองค์อยู่ด้วยกันมาติดตามด้วยกันมา มีสุขมีทุกข์ร่วมกันมา วันนี้จะทรยศต่อพระองค์ หากเป็นเราก็คงต้องทำใจลำบาก หากเป็นเราคงไม่แตกต่างจากหนอนบ่อนไส้ เหมือนกับสุภาษิตที่กล่าวเอาไว้ จะทุกข์ระทมมากเพียงใด แต่วันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์รู้ว่าใครจะทรยศต่อพระองค์ วิบัติจงเกิดแก่คนที่ทรยศต่อบุตรแห่งมนุษย์ ถ้าเขาไม่ได้เกิดมาก็จะดีกว่า นี่คือคำตัดพ้อของพระองค์ นี่คือคำตรัสของพระองค์แสดงให้เห็นว่าทำไมองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงส่งเขามาด้วย แต่พระองค์ก็ยอมรับ ยูดาสผู้ทรยศรู้ทั้งรู้ว่าเป็นตนเองที่จะทรยศต่อพระเยซูเจ้า ก็ยังทูลถามพระเยซูเจ้าอีกว่าเป็นข้าพเจ้าหรือพระอาจารย์ คำตอบของพระเยซูเจ้า แม้จะทิ่มแทงหัวใจของยูดาสใช่แล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้สำนึก ยังไม่ได้สำนึกตนยังคงเดินหน้าที่จะขายพระเยซูเจ้าต่อไป นั่นก็หมายความว่า คำถามของยูดาสในวันนี้ เพื่อที่จะรักษาหน้าของตนเองกับเพื่อนพ้อง แสดงตนเองให้เพื่อนพ้องรู้ว่า เราก็หนึ่งในผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่อพระเยซูเจ้า คุณผู้ฟังครับ ยูดาสในวันนี้สะท้อนถึงชีวิตของเรา เราคงไม่เป็นเช่นเดียวกับยูดาสผู้ทรยศต่อพระเยซูเจ้านะครับ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอพระคุณและสวัสดีครับ